สวัสดีครับผู้ชมครับกลับมาอยู่กับ Football Today เช่นเคยนะครับสวีดัสสวัสดีนะครับวันนี้กลับมา ดูบอลไทยกันบ้างนะครับวันนี้จะมาพูดถึงหลังเกมทีมชาติไทยนะครับผมก็เล่นที่สนาม บี จี Stadium ต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติซูรินามนะครับซูรินามผมเนี่ยตอนแรกเนี่ยพยายามอ่านชื่ออยู่นานมากนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูฝั่งผู้รักษาประตูของทีมซูรินามกันก่อนเลยนะครับผมก็จะมี Wonder Hunt นะครับผมมีเซนเตอร์เป็นจองนะครับผมเนี่ยอ่านไม่ได้ทุกคนนะแล้วก็จะมี อ่าคิปเปิลด้วยนะครับเป็นกองหน้านะครับผมก็ มีเคนรี่นะครับตรงกองกลางประมาณนี้นะครับตัวขับเคลื่อนเกมก็จะเป็น อารีแดมนะครับผมไปฝั่งทีมชาติไทยเราผู้รักษาประตูวันนี้ใช้เป็นศิวรักษ์เทศสุนเนินนะครับเซนเตอร์มีกฤษดากาแมนจับคู่กับอาเมียวทอมเบียนะครับแบ็กซ้ายธีรทรแบ็กขวานฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมนะครับตรงกลางใช้เบลเทพป้อมพันธ์จากสโมสร เอส จี เมืองทองของเรานะครับก็เดี๋ยวเราเอาอีกทีนึงนอกจาก เรียกว่าแผงลับเนี่ย มีจาก สำหรับศิวรักษ์เทศสุนเนินนี่จากบุรีรัมย์นะครับแบ็กซ้ายธีรทรจากบุรีรัมย์นฤบดินทร์จากบุรีรัมย์นะครับ นะครับผมก็จะมีเมลทอมเบียนะครับจากแบงคอกนะครับกฤษดาจากชาชลบุรีนะครับผมวิรเทพจากเมืองทองครับผมแล้วก็จะมีอีกคนนึงเนี่ยเป็น เดี๋ยวอ่านไม่ออก อีกคนนึงเนี่ยน่าจะเป็นทิติพันธ์นะครับอ่าใช่ที่ทำพุ่งจันจากอ่า แบงคอกนะครับผมน่าจะใช่นะแล้วก็จะมี สุภโชคสารชาตินะครับบดินทร์ผารานะครับเอกนิษฐ์ปัญญาแล้วหน้าเป้าใช้เป็นสุพนัทเหมือนตานะครับลูกเกมเราเหนือกว่าเลยนะครับผมครองบอลครองบอลจุกจิกจุกจิกไปเรื่อยๆนะครับเหนือกว่าในเรียกว่าเยอะครับเหนือกว่าเยอะนะครับแต่ว่าก็ จบกันไม่ได้จนมาถึงนาทียี่สิบเจ็ดนะครับบดินทร์ผาราเนี่ยได้ปั่นโค้งๆเข้าสามเหลี่ยมเลยนะครับนำ หนึ่งศูนย์ จากบดินทร์ผาราลูกนี้ยิงสวยนะครับใครไม่ได้ดูไฮไลท์ไปหาไฮไลท์ดูกันได้นะครับสวยมากนะครับลูกนี้ก็ ถือว่า ดีเลยนะ <laughs> สำหรับ ลูกยิงของบดินทร์ผารานะครับหลังจากนั้นก็ ไม่มีอะไรครับ <laughs> นะครับก็เป็นเกมพอครึ่งหลังเนี่ยจบครึ่งแรกได้ หนึ่งศูนย์ เนาะพอครึ่งหลังก็เป็นเกมของทางซูรินามเพราะว่าเขาแก้เกมมาดีมากนะครับแล้วก็ได้ครองบอลได้โหมโอ้ยเราเกือบโดนหลายลูกนะก็ไปเซฟของกองซีบอลลักอยู่บ้างนะครับ ก็มีการเปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนได้หกคนของทีมชาติไทยเนี่ยเดี๋ยวผมดูให้นะครับว่าเปลี่ยนใครบ้างนะครับ ของทีมชาติไทยก็จะมีเอาที่ เอา มีใครบ้างเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟิเลโรเบลอร์ลงมาแทนเอกนิษฐ์ปัญญานะครับวีระเทพก็โดนออกไปนะครับเอาวรวุฒิอาวิสรุอิมปุระมานะครับผมโทษทีผมอาวรวุฒิยังไงวะเนี่ยนะครับ <laughs> มีใครอีกมีศศลักษณ์ไข่ปะโกลงมาแทนนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมนะครับ แล้วก็จะมีเควินดุริรัมย์นะครับผมลงมาแทนทิตพันธ์พ่วงจันทร์นะแล้วก็จะมี เลอสันนะครับผมลงมาแทนสุประโชคสารชาตินะครับ นะครับผมประมาณนี้นะครับมีคิดซองโดด้วยนะมาแทนบอดินนะครับโอเคประมาณนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วยนะครับเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมใน FIFA Day นะสองแมตช์หกแต้มเต็มนะครับถามว่ามันเกี่ยวอะไรมันก็ไม่ได้เกี่ยวแต่มันจะอาไปเกี่ยวในอันดับโลกนะครับการจัดอันดับตารางโลกนะครับผมโอเคประมาณนี้ครับอย่าลืมไลค์กดแชร์กด subscribe กันเช่นเคยแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ต้องขอตัวลาแล้วสวัสดีครับ